นี่ต้องตัดริบบิ้นสวยๆเลยครับเด็ดมวยเดือดครับเทียบสัดส่วนกันครับ โทฟิกนี่ยี่สิบห้าปีเพชรชานนท์ยี่สิบสองครับส่วนไทยยิมของเควาโซเลมานี่นี่การันตีได้ทุกคนครับ ฟิตถึงซ้อมถึงฝีมือดี
อ่ะ อยู่ที่เพชรชานนท์แล้วครับจะปรุงแต่ง
หัวเข้าพับนอก เดินเร็วขึ้นเรื่อยๆเลยครับเพชรชานนท์ครับโอ้โห จะยังไงครับ
สับขาหน้าไปสองสามดอกสี่ดอกอ้าวมาแล้ว เตะให้เคลื่อนตัวยากๆอ้าวเตะทำท่าจะยกล้อต้นขาครับอ่า
เอาโอ้แยกเขี้ยวนะครับแยกเขี้ยวแล้ว โอ้ไปเลยครับ โอ้โหเพชรชานนท์เห็นเลยเลยครับแยกเขี้ยวมาก็ใส่ต่อเลยครับ แข้งซ้ายเตะ แต่ว่ายังไปจุดมุ่งหมายครับยกนี้ ไอเตะนะคงจะไม่มีแรงเตะแล้วเลยครับ ขาเนี่ยมันเจ็บระบมปวดรวดร้าวไปหมด
แม่ตามองบนก็จริงแต่ว่าล่างมันสับไปเรื่อยครับแข้งของเพชรชานนท์
โอ้โห
นี่ครับโอ้โหหวดไปแต่ละดอกไม่บังนี่ไม่ได้นะครับ
แหม่ถ้าซูมไปไกลๆนี่ลูกหนูน่าจะขึ้นเลยนะครับแข้งซ้ายดูครับมันผิดจังหวะไปหมดครับจะทำอะไรครับ ถ้าขามันเจ็บแล้วแรงส่งมันจะไม่มี
แม่ในใจนั้นต้องบอกว่าขามันสั่นแล้วล่ะครับ โดนจนล้าจนร้าวไปหมดแล้วครับอ่า ดูครับซ้ายหน้านั้นย่างไม่เต็มฝ่าเท้าแล้วนะครับ
โอ้โหไม่ครับดูสังเกตครับบริเวณขอบกางเกงด้านล่าง ต้องเดินเลยครับต้องเดินหน่อย
เตะจนเนื้อแตกเลยครับ
ดูครับว่าจะปรุงแต่งยังไงครับเพชรชานนท์ครับ
เตะจนเนื้อแตกครับอ้าวขยับไป ออกไม้ต้อนเข้าสามเหลี่ยมสับต้นขาแล้ว โอ้โหโดนแต่ละดอก
อืมยังแข็งใจครับเตะซ้ายตอบครับ
ถอยพางสู้พางแล้วครับโดนไปเรื่อยนะครับ
โอ้แยกเขี้ยวอีกแล
โอ้้
ว
ยสะสมไปเรื่อยๆครับ โอ
โอ้
้
ยโอ้ย
ยไม่ไหวครับดูอาการแล้วไม่น่ารอดครับรอดไม่รอด กรรมการต้องนับครับ
โอ้โหก็ทนมานานนะครับสองนาทีครึ่งครับเปาบอยก็บอกว่าพอแล้วนะครับเพราะว่าดูอาการแล้วไม่ไหวครับ ก็พยายามสวนด้วยหมัดนะครับเป็นทางเลือกสุดท้ายของโทฟิกเลยครับ แต่วันนี้มาแบบประเภทโหดห้ามอุทธรณ์จริงๆ เพชรชานนท์ นี่นะครับแย่เคียวนิดนึงนี่ขยับเข้าหาเลย เต็มๆครับ
Red corner.
เพชรชนนท์เอกปัตตานีครับเอาชนะน็อกโทฟิกอับดุลลาเยฟไปได้ในยกที่สอง